สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมี ครูโยจะมาเผาถ่านให้เพื่อนๆดูดีกว่า เป็นการเผาถ่านครั้งแรก โดยใช้ถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร ไม่เคยเผาเหมือนกันว่า จะเผายังไง แต่ก็ศึกษาดูว่าวิธีการเผาจากเพื่อนๆที่ทำกันใน YouTube แล้ววันนี้ครูโยก็จะ มาเผา เป็นครั้งแรกนะครับ อุปกรณ์ของครูโยก็มีถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร อันนี้ก็ซื้อมานานแล้ว แล้วเขาให้มาคนอื่นเขาซื้อมา <laughs> แล้วก็ให้มา ก็เลยอยากจะเผาดูนะครับ ก็จะเป็นถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เติม เติม เติมน้ำมันเพื่อที่จะจุดไฟเผา เผาเตา นี่ อันนี้อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มี อุปกรณ์ เป่าลม นะครับ จะทำยังไง แล้วก็จะมีน้ำมัน น้ำมันโซล่าสำหรับชุบผ้านิดนึง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นใส่น้ำมันขี้โล
อืมมันเครื่อง
เขาบอกว่า ใช้ประมาณ น้ำมันขี้โลสี่ส่วน น้ำมันโซล่าหนึ่งส่วนผสมกันเพื่อใช้จุดเตา นะครับ แล้วก็วิธีการของเขาก็จะ อันนี้คุณโยใส่ฟืนไปแล้ว เริ่มแรกเนี่ยเราต้องใส่ฟืนในนี้ให้เต็มก่อน ในถัง อันนี้จะเป็น เป็นไม้แห้งนะครับ เป็นไม้แห้ง ถ้าเป็นไม้แห้งเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่มีน้ำส้มควันไม้ ถ้ามี ถ้าใช้ไม้สดเนี่ย จะมีน้ำส้ม น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ก็จะออกมาจาก จะออกมาจากตรงนี้ จากตรงนี้จะมีรูสำหรับ
มะมะมะเหยียบ
นะครับ อันนี้ไม้แห้งแต่ไม่มี เดี๋ยวใส่ฟืนก่อนนะครับ ตัดฟืนมาเหนื่อยเลย
อืมเรียงเรียงเลยเต็ม อย่าให้มันเลยถังนะเลยถังไม่ได้เลยถังแล้วปิดฝาไม่ได้
อืม
ใส่ไปแน่นๆเลย
ครั้งแรกยังเผาไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวครั้งต่อไปนี่ต้องเผาเก่งแน่ๆเลย <laughs> ก็ใส่ฟืนเสร็จแล้วเราก็จะมาปิดฝา อืม แค่นี้พอ เผาครั้งแรก ได้เยอะได้น้อยไม่ว่ากันนะครับ ปิดฝาให้แน่นๆ
อย่าให้กระดก อย่าให้นี้ขึ้นออก อืม เดี๋ยวก็เข้าร่อง อืม
ตอนนี้แล้วก็ล็อกล็อกไว้แน่นแล้วครับ ตอนนี้แน่นแล้ว
เสร็จวิธี
อืม ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการจุดไฟ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะ อืม
อย่ายัดเข้าไปจมนะเดี๋ยวไอ้นี่ใส่ก่อน
เอา ชุบน้ำมัน
อ่ะถูกไม่ ถูกไม่เปียกเปียก เออ
อืม
แล้วก็
จุดเลยก็ได้
ใส่ไปครึ่งเดียวก่อนแค่ครึ่งเดียวให้ให้อย่าเพิ่งให้
จุด
มิดมิดเลยจุดไฟไม่ได้
ตอนนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเผื่อไฟเขาจะ อันตรายเหมือนกัน ต้องค่อยๆจุด อืม
ไม่รู้ค่อยดีกว่า
อืม พอไฟติดแล้วเราก็ เอาหัวไปข้างใน
อืม
นี่คือ ให้เข้าไปข้างใต้เลยนะครับ
เออเออ
อืม แล้วก็รอสักพักหนึ่ง
นี่ นี่นี่ อืม
แล้วก็ใช้เครื่องเป่าลมแล้ว อันนี้ได้ใช้เครื่องเป่าลม
แล้วก็หมุนอย่างนี้
หมุนแล้วนี่ ลมออกแล้ว พอลมออกมานี่ เราก็จะเป่า
อืม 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 โอ้ประมาณนี้ อืม อืม
นี่เปิดน้ำมันออกมา
อืม
ตอนนี้ควันก็ยังเป็นสีดำๆอยู่ คือว่าไฟในถ่านในถังเนี่ยยังไม่ยังไม่ยังไม่ติด ต้องรอสักพักหนึ่ง
อืมพอแล้วพอแล้ว เออ รอรอให้มันหยุด อืม
เริ่มทำงานแล้วนะครับ เริ่มติดแล้ว ตอนนี้ถังยังไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าไฟเพิ่งจะเริ่มติด เนี่ยตอนนี้ควันยังดำอยู่ก็ใช้เวลา เป่าลมเพื่อจะให้ไฟเขาติดเนี่ยประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆลองสังเกตดูนะครับตอนนี้ควันที่ท่อตรงเนี้ยที่ท่อมาเนี่ย เริ่มจะสีเริ่มเริ่มไม่ดำเหมือนตอนแรกแล้ว ตอนนี้ก็คือไฟจาก ในเตาเนี่ยที่ติดฟืนเนี่ยเริ่มจะติดแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็สำคัญต้องสังเกตควันไปเรื่อยๆ เราก็จะเป่าลมไว้อย่างเงี้ย ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยมา ปิด ปิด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 หน้าเตา นะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตนะครับตอนนี้ ควันเขาจะไม่ไม่ดำแล้ว แล้วก็ความร้อนจะสูงมากแล้วเนี่ย ตรงนี้คือแสดงว่า ไฟเขาเริ่มติด ไม้ฟืนที่เราอยู่ด้านในเตาเผาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะปิด ปิดหน้าเตานะครับก็คือมาปิดปิดพัดลม ปิดพัดลมมาพัดลมออก
แล้วก็แล้วก็ลึงนั้นออก
นี่แล้วก็ เอาเอาที่จุดไฟออก อืม
ให้ดับพอดี
อืม
ในลม
พอดึงที่นั้นแล้วก็มาปิดหน้าเตาดิ มันจะมีที่ปิดหน้าเตา นี่ปิดหมดแล้ว ก็จะปิดหน้าเตาเพื่อให้ให้ไฟความร้อนเขาเนี่ยเขาจะอยู่ในถังอย่างเดียวแล้วจะไม่ออกไปข้างนอกแล้วเพราะไฟในนี้เขาติดแล้วแล้วก็จะมีรูระบายอากาศตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็จะทิ้งถ้าเป็นไม้สดเนี่ย ครูโยไม่เคยทำนะครับแต่ที่ไม้แห้งเนี่ยเห็นเขาทำกันเขาบอกว่าประมาณหนึ่งวัน ประมาณตอนบ่ายๆเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ย ก็สามารถที่จะ มา มาปิดเขาเรียกว่าปิดปิด ปิดตรงเนี้ยตรงปล่องควันเนี่ยเพื่อที่จะอบแล้วก็เพื่อให้ไฟดับเพื่อลดออกซิเจนภายในเตา นะครับผม อันนี้เราก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เดี๋ยว ครูโยจะมาปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนปิดยังไงนะครับผม ตอนนี้เราก็เผามาได้ประมาณแปดชั่วโมงแล้ว ควันเขาก็จะเริ่ม เริ่มใสเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยดับเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ เราก็จะปิด ปิดก็โดยใช้ผ้าชุบน้ำเอามาปิดปากรู หลุมแล้วก็หาอะไรมาปิดทับๆไว้ แค่อย่างนี้ครับเขาก็จะ หมดอากาศภายใน และถ่านเขาก็จะ เหมือนกับเขาจะสุกอะอบให้เขาสุกถ้าเราไม่ปิดเนี่ย ถ่านเขาจะแบบเป็นขี้เถ้าหมดเลยนะครับ แค่นี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครูโยก็จะมาเก็บ นะครับ